สวัสดีครับ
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 ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับก็กลับมา
ครับ
ครับ
พบกับพวกเรา3คนเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาแบบนี้บ่ายๆอย่างนี้โดยประมาณนะครับ
ครับ ครับวันนี้เราใส่เสื้อแปลกๆไหมแปลกไปไหม
ไม่แปลกฮะเป็นเสื้อที่เราจำเป็นต้องใส่นะครับ
ไม่แปลก
ทำไมถึงจำเป็นต้องใส่พี่หยอง
ไม่เห็นแล้วด้านซ้ายหน้าอกของเราจะมีพ่อปู่พ่อแก่มาอยู่กับเราแล้ววันนี้
คือ อ๋อพ่อแก่
ที่เราอยู่ได้ทุกวันก็เพราะท่าน
พ่อแก่
พ่อแก่
วันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับเป็นวันพฤหัสบดีที่2นะครับวันนี้เหล่าศิลปินหลายแขนงทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ
ครับ ครับ ครับ
นายกสมาคมตลกประเทศไทยคือคุณถั่วและเชิญยิ้มหรือ
หรือนายกแพะของเราเนี่ยหน้าเหมือนแพะ
ถั่วและ
ถั่วและ
นะฮะหรือท่านสอนสุธากันมาลีเนี่ยนะฮะที่ไม่ได้รับเลือกเป็นสตชเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผมไอ้สปช
สปช
ครับ
ก็เลยต้องมานะฮะวันนี้เราจัดพิธีบูชาครูแล้วก็ครอบครูที่สมาคม
ครับ
ศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็
ครับผม
น่าปลื้มใจนะครับวันนี้มี
โอ้เยอะมาก
น้องพี่ตลกหลายแขนงนะครับทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะฮะ
ครับ ครับ
ได้ร่วมกันเข้าพิธีบูชาครูนะครับก็อาจารย์จากกรมศิลป์นะครับมา
อาจารย์สมบัติ
ท่านทำพิธีครอบครูให้กับพวกเราขอบคุณนะครับตลกรุ่นใหญ่มากันเยอะนะครับวันนี้ก็พี่ยอดเองก็ไปด้วยนะครับ
พี่ยอด
มีคนเข้ามาลุมจับมือเยอะแยะว่าพี่ยอดหายไปไหนนึกว่าตายไปแล้ว
อ๋อบางคนบอกเอ๊ะตัวเป็นๆหรือเปล่า
ตัวเป็นๆหรือเปล่าแล้วก็อาจารย์แล้วยังมีอาจารย์เด่นดอกประดู
ในอเด่นดอกประดู
ครับ
ครับ
อาจารย์เด๋อนี่นะฮะอาจารย์ไก่โพทอง
ครับ โพธิ์ทอง
พ่อดมชวนชื่น
ครับคุณจิ้มจนชื่นนี่คุณจิ้มครับ
คุณจิ้มชวนชื่นก็มาตามภาพเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบเงินให้กับทางสมาคมไว้ช่วยเหลือ
สมาคม
ศิลปิน
ใช่
อาวุโสและ
บาง
ครับ
ศิลปินเสียชีวิต
คน ใช่
นะฮะก็คือพี่นนท์กองปราบก็มอบให้พวกเรา400,000วันนี้
400,000
400,000 บาท
แล้วก็ยัง
และยังมีอีกท่านหนึ่ง
พี่เจี๊ยบจันทบุรีนะครับ
เจี๊ยบจันทบุรีนี่มอบไม่ได้มอบเป็นแสนมอบจนสิ้นสุดสมาคมมอบไปเรื่อยๆนี่
มอบจนกว่า
มอบไปเรื่อย
หลายแสนแล้ว
ชีวิตจะหาไม่
ใครเป็นอะไรก็แล้ว
นะฮะ
ครับ
แต่เดือดร้อน ไปหาท่าน
ก็จะช่วยสมาคมพวกเราอันนี้
แต่ อย่าเดือดร้อนกันมากนะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะศิลปินตลกหลายๆท่านที่งานเยอะๆแล้วไม่มีโอกาสได้มาบูชาครูก็ยังส่งเงินส่งทองเข้ามานะ
ครับ
ใช่ใช่
ฮะขอบคุณคุณหม่ำจงมกขอบคุณคุณโหน่งขอบคุณหลายๆท่านนะครับขอบคุณพี่โย่งเชิญยิ้มขอบคุณพี่นงที่พวงนะครับขอบคุณหลายๆท่านที่ไม่มีโอกาสได้มาไปว่าจะเป็นป๋าโนดเองนะฮะป๋าเทพป๋าเป็ดป๋าเทพอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ยังรักและเป็นห่วงองค์กรกันนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ป๋าเป็ดป๋าเป็ด ครับ ครับ ครับผมองค์กรเราแข็งแกร่งอยู่แล้ว
นะฮะเราก็
คือสมาคมตลกของเรานี่ไม่ได้ทำขึ้นกันมาเล่นๆนะ
ฮะ
เราจดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยด้วยใช่ไหมฮะพี่หยอง
ถูกต้องแล้วฮะถูกต้องแล้วฮะ
ครับผมเป็นองค์กรของเรานะครับ
เป็นองค์กรที่ถูกต้องแล้วก็เรามีการเสียภาษีเราเชื่อมโยงเราร่วม
ครับ ครับ
ทำคุณงามความดีช่วยเหลือสังคมไฟไหม้น้ำท่วมที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ทุกองค์กรทุกหน่วยงานที่เชิญพวกเรามาเราเข้าร่วมหมดนะครับ
เราพร้อมที่จะไปทุกที่
ครับ
ไปทุกที่นะฮะฉะนั้นแล้ววันนี้พวกเราจะเป็นองค์กรหนึ่งที่แข็งแกร่งอยู่ในสังคมไทยแหละครับ
ครับ ครับ
นะฮะก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ช่วยเหลือมอบแม้แต่ท่านผู้การอดีตผู้การนะฮะก็
ครับ
ใช่
ท่านวิชัยสังวภัยหรือผู้การแต้มนี่ก็มอบเงินให้พวกเรานะครับ
โอ้ให้พี่โตมาเลขามาวันนี้
ให้เลขาพี่โตมาก็มาช่วยเหลือสมาคมกันนะครับก็ขอบคุณกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณบัดนี้ณที่นี้นะครับ
ครับ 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 ครับผม
อ่ะวันนี้ก็นะฮะกระแสคุกกุล
คุกกุล
ฝุ่นตลบเลย
ฝุ่นตลบไม่มีหยุดอบอวนไปหมดเลยครับอาจารย์ยอด
ครับ
ไม่ว่าจะไปช่องไหนช่องไหนโอ้ประเทศไหน
กระแส fever มากก็คือกีฬานะครับ
โอ้โห กีฬา
ใช่
กีฬาเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าในขณะที่เกาหลีจัดกีฬาเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้คนไทยเราเนี่ยรักกันมากขึ้น
รักกันมากขึ้นเพราะอะไร
แม้ พอเห็นเขาโกงปุ๊บนี่กอดคอชี้หน้าด่าเขา
โอ้ ครับผม
เนี่ยคนไทยรักกันขึ้นในตอนนี้นะฮะ
อ๋อไม่ว่าพี่น้องคนละฝั่งนี่รักกันเลยต่อต้านเกาหลี
ว่า
ใช่
เห็นต่างกันยังไงก็แล้วแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยนะฮะรัก
เพลง
ครับ
กันเลยนะครับ
โอ้โห
เอาชาวเน็ตนี่นะครับ ชาวเน็ต MV ล้อเกาหลีขี้โกงเนี่ยนะฮะมีคลิปเยอะแยะเลยอันดับแรกให้ดูคลิปก่อนไหม
ไปดูฮะไปดูคลิป
ขณะ นี่ในขณะที่ ในโลกออนไลน์นะกำลังเผยแพร่คลิปวิดีโอกัน
อ๋อนี่ โอป้าจงเจริญ
นะ
ขอมอบเพลงสดุดีให้กับเจ้าภาพผู้น่ารักของเรา
นะฮะก็ดัดแปลงมาจากเจ้าภาพจงเจริญของสามโทน
อ๋อนี่
นะครับขอเชิญท่านพบกับพี่เก่าซีโครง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 
<laughs> อ่ะดูกัน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้โอปป้าจงเจริญ
ใครเจอเกาหลีเจอเกาหลีไม่ว่ารอบไหนไม่ต้องซ้อมต้องฝึกสักอย่าง ฝึกให้ตายก็ไม่พอบอกให้เลยถ้าเจอเจ้าบ้านว่างานนี้ซี่โครงแน่นอน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้โอปป้าจงเจริญ
โกงโกงเข้าไปโกงเข้าไปนะโกงเข้าไปโกงให้ครบทุกทีมนักเก่า มวยก็โกงบอลก็โกงแบตมึงยังใช้ลมช่วยเป่าให้ใช้ยาพี่เก่าซี่โครง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้โอปป้าจงเจริญ
เฮ้ยกรรมการผมเตะมานอกเขตโทษนะกรรมการจัดเป่าจุดโทษทำไมเนี่ย
สาดเอ้ย
เฮ้ยกรรมการมันแฮนด์บอลนะกรรมการไม่เป่าอะเฮ้ย
แม่งโกงสัตว์
ยืนอยู่2-3 เมตรนี่ก็ไม่เห็นแล้วไงเพ่
หอยแม่งซี่โครงโคตรอ่ะ
โกงยันเบ้าหน้าเลยแสด
บอลไทยสุดงงโคตรทีมเกาหลีมือเล่นบอลกรรมการไม่เป่ามันตัดฟาวกรรมการไม่เห็น fair play จะมีไว้เพื่ออะไรต่อยเข้าไปกรรมการไม่กดแล้วก็ยกให้ทีมเกาหลี
มึงจะแข่งให้เหนื่อยทำไมวะเนี่ย
บอลโลกมาเอเชียนเกมใครมาบ้านเก่าเจอซี่โครงทุกที
เอาแชมป์ไปเลยสา
โกงโกงเข้าไปโกงเข้าไปนะโกงเข้าไปโกงให้ครบทุกทีมนะเก่า มวยก็โกงบอลก็โกงแบตมึงยังใช้ลมช่วยเป่านี่ละเขาพี่เก่าโคตรโกง
ขอให้เจ้าภาพ
จงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้โอป้าจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญ
ไอ้สนุกดีวะเฮ้ย
ขี้โกงให้ได้ทอ
แข่งทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ง
สัตว์
ขี้โกงให้ได้เงิน
มึงเอาแชมป์ไปเลยแบบศาสตร์
ขอให้โอป้าจงเจริญให้โอป้าจงเจริ
มึงอยากได้เหรียญทองมากใช่ไหม
ญ
ฮะ
ขี้โกงให้ได้ทอ
มึงเอาไปเลยไป จะให้กูแข่งให้เหนื่อยทำไมเนี่ย
ง ขี้โกงให้ได้เงิน
สัตว์
ขอให้โอป้าจงเป็นเริ่ม
แหม
มึงอยาก
ต้องปรบมือให้กับเจ้าของ Facebook นะฮะที่ชื่อ
มึงอยากได้เหรียญทองใช่ไหมเนี่ยฮะมึงอยากได้ใช่ไหมเหรียญทองอ่ะ
ครับผม นี่
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนจากไหนครับเนี่ย
เจ้าของ Facebook ชื่อ MFR Parody นะครับ
โอ้โห
โอ้โหขอบคุณมากเลย
แม่เก่งมากขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับทำได้ดีมากเลยแล้วก็
เยี่ยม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 
โอ้
เป็นคลิปสนุกสนานนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงนะฮะที่ตอนนี้สังคมไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ครับผม
มันทั่วโลก
นะครับทั่วโลกแล้วนะครับที่เขารับไม่ได้กับการที่เอาเปรียบมากนะครับสำหรับ
ทั่วโลก ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมวยก็ดีคือทุกอย่างเนี่ยเนื้อเพลงที่บอกไปแล้วนะฮะ
ครับ
เราไม่อยากตะหยอกย้ำเรายังอยู่เกาหลีกันอยู่ฮะเราไม่ไปไหนหรอกวันนี้
เรายังไม่ไปคือที่มีภาพรูปซี่โครงขึ้นมาเพราะอะไรรู้ป่ะฮะเพราะว่าเขากรรมการในสนามเขาให้ห้ามให้ใช้คำว่าขี้โกงขี้โกง
ฮะ
อ๋อ
ทางทีมบุรีรัมย์ FC ก็เลยทำรูปซี่โครงขึ้นมาเลยพูดคำว่าซี่โครงแทน
ซี่โครง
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 มาเป็นซี่เลยไหมเห็นชัดเลย
ใช่ก็หมายถึงโกง
อ๋อหมายถึงโกงใช่ไหมนี่นะฮะ
ใช่
ครับผม
มวยอินเดียล่ำให้ปฏิเสธรับเหรียญทองแดงหลังโดนหลีโกงอีกฮะ
เอ้ามาทำไมอย่างนั้นน่ะหลีโกงอีกแล้วเนี่ย
<laughs> หลีโกงอีกแล้ว
นึกว่าโกงเพราะสายลมเราโกงอินเดียเหรอเนี่ย
เป็นอีกฮะ ช็อกดราม่า
ช็อกดราม่ายังไงพี่หยอง
นะฮะ ก็คือจากการเนี่ยอินซอนเกมนี่แหละครับนะฮะเมื่อประจำวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
มันก็มีข่าวมานี่ดูผมอยากให้ดูภาพผมไม่อยากอ่านข่าวเลยนะครับเพราะ
<laughs>
ผมจริงๆผมไม่อยากอ่านเลยให้ดูข่าวกันดีกว่านะฮะให้ดูภาพกันดีกว่านะครับหลังจากที่เธอเนี่ยฮะชกแบบถวายชีวิตและอดีตเธอเนี่ยเป็นแชมป์นะฮะเป็นแชมป์
เนี่ย ครับ โอ้โห
แชมป์โลกด้วย
โลกนะครับผู้หญิงคนนี้น่ะ
ใช่ ครับ
กอดเลยหอมว่า ให้เลยเธออยากได้เยอะเอาไป2 เหรียญเลยจ้าฉันหอมแก้มเธอด้วยนะเอาไปเลยจ้าเอาไปเลยฉันไม่เอาเอาไปเถอะเอาไปให้พอ
อ่า อ่า อ่านี่นะดูชก
นะฮะนี่ดูภาพที่เธอต่อยนะฮะดูสิครับ
ครับดู
ไม่รู้ว่าเธอแพ้ได้ยังไงดูกันสิครับเอาดูกันโอ้โหไม่ตายก็บุญแล้วนะเอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่าโอ้โห
ดูกันนะครับเอา ไม่อ่านแล้วข่าวนี้ต้องดูคลิปกันอย่างเดียวแล้วล่ะครับ
อ้าว
โอ้โห
ดูนะฮะพอหลังจากชกเสร็จมาดูฮะ
ดูอ่ะ
เอาละแน่นอน
หน้าตาเฉยเลยครับ
เห็นไหม
โอ้โห
ยกให้กับเกาหลีไปอีกนะครับดีใจเธอร้องวีโอ้เกาหลีเธอก็เล่น
โอ้โห
โอ้เล่นละครเก่งมากนะฮะ
ต่อ
อ้าว
นี่นะฮะ
ถึงว่าซีรีส์เกาหลีขายดีเหลือเกิน
ถึงว่าขายดีขายดี
ใช่
<laughs> นี่เธอบอกไม่รับไม่รับจ้าไม่รับไม่รับนะจ๊ะ
โอ้โห นะครับ อ่า
เอากลับมาพอรับมาแล้วก็เอามาปุ๊บก็เอามา
ครับ
เอาไปเถอะจ้า
แขวนให้กับเกาหลีเอาไป
ครับ
ไปเถอะ
2 เหรียญเลยนะจ๊ะเพราะว่าเธอ
เอาไปเลย
โอ
สุดยอดมา
อ่
้
กนะฮะ
าโอ้โห
ล่าสุดก็มีข่าวรายงานว่าเธอถูกลงโทษนะครับ
เอาลงโทษเรื่องอะไร
จากสมาพันธ์ฟุตบอลอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
มวย
ว่า ของมวยนะฮะบอกว่าไม่ให้เกียรติกรรมการ
มวย ครับ ครับไม่ให้เกียรติผู้มอบเหรียญ
ก็ ไม่ให้เกียรติผู้มอบมวยผู้มอบเหรียญก็ไม่ได้โกรธอะไรเธอนะฮะยกนิ้วให้กับเธอด้วย
ครับ โอ้คนอยู่เมืองจีนไม่ได้เหรียญทอง
เมืองจีนบอกยกนิ้วสุดยอดมากเลยยกนิ้วให้เลยและไม่ได้โกรธอะไรเธอนะฮะอย่าไปลงโทษเธอเลยนะฮะ
ยกนิ้วงี้เลย โอ้ ครับ ครับ
ยังไงเราก็ให้กำลังใจนะฮะ
โอ้โหยิน
นี่ดูนะฮะดูภาพโอ้โหนะฮะน่าเห็นใจเนี่ยยกนิ้วให้ด้วยแล้วก็
ครับน่าสงสารนะ
bye bye บอกว่าไม่เอาไม่เป็นไร
อ่า
นะฮะคนมอบดีเป็นรู้สึกจะเป็นคนจีนนะฮะอ้าวเกาหลีถ้าจริงๆแล้วนะฮะฝากบอกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราหากมีโอกาสจัดเอเชียนเกมอย่าทำอย่างนี้เด็ดขาดนะครับเราอยู่ที่อันดับที่27
ครับผม เออ
28ก็ได้แต่ว่าอย่าทำอย่างนี้
ครับ คือเหรียญไม่ได้ช่างมันขอให้ภาพพจน์ของประเทศสวยงามก็พอแล้ว
นะฮะ ใช่เอาให้ใสสะอาดแล้วก็เป็นชาติตัวอย่างไปเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะขออย่าเป็นอย่างนี้เลยยังอยู่เกาหลีอีกฮะ
ไม่โกงใครไม่โกงโกงอินเดียด้วยเกาหลีไม่มีถั่วกินแน่ครับ <laughs> เอาต่อไปกินกิมจิให้ท้องเสียทั้งประเทศ
แต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
<laughs> โกงอินเดียซะด้วย
ประเทศไทยใจถึงเดี๋ยวจะคั่วเม็ดมะขามคั่วส่งไปให้
โอ้
<laughs> เคี้ยวกันฟันผุทั้งประเทศเลยนะครับ
ไอ้ฟันหักให้หมด
และนี่นะฮะบอกนี่เลย
อะไรครับ
เอเชียนเกม 2004 เฉาอีกแล้วฮะ
เอาเช้าอยู่แล้วเนี่ย
อ้าว
เฉาอีกแล้วมองโกเลีย
ครับ มองโกเลีย
ชกเจ้าภาพเลือดสาดแตกกับแพ้คะแนน
เอ้ามันเป็น
นี่ดูฮะดูมองโกเลียคันนี้ฮะ
อ่ะ
อ้าวดู
ครับผม
ยังอยู่ที่เกาหลียังไม่ไปไหนแล้วครับ
ครับ
วันนี้เราจะอยู่นะ
<laughs> อยู่ที่นี่แหละครับ นะฮะเราก็มาดูการชกนะฮะ
นี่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 
โอ้โห
เฮาเฮา
โอ้โหนะฮะนี่ดูการชกนี่นะฮะมองโกเลีย
เฮา
ชกจนเลือดสาดนะฮะดูนะครับ
ครับ โอ้โห
นี่ถ้าจะชนะต้องชกให้คอหลุดไปเลย
เอาใช่ใช่ <laughs> ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ให้คอหลุดติดนวมไปเลยนั่นน่ะชนะแน่
คือต้องน็อกอย่างเดียว
ใช่
ครับผม
โอ้
แล้วมีการเตือนนะครับเตือนเป็นพิธีไปก่อนนะฮะดูกันนะฮะ
อ้าว เตือนเตือนเตือน เตือนอย่าชกมากที่เจ็บ
อยากให้ชมกันนะครับ
โอ้โห
เนี่ยดูเลยฮะดูเลยเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชม
นี่ โอ้ย
เราอยากดูเพราะว่าคู่นี้ผมไม่ได้ชมเหมือนกันนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ มองโกเลียน่าจะเป็นเอาละ
ดูสิเข้าทุกเป้า
โอ้โห
แต่ฉันไม่เห็นน่ะ
แต่กรรมการไม่กดให้คะแนนนะครับ
ครับ กรรมการหลับอยู่หรือเปล่าตอนนั้น
นี่ฮะ
ดูเพลิน
<laughs>
บอกโอ้โหต่อยดีมากเลยต่อยดีมากกรรมการก็ยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โหต่อยได้ดีมากแต่ฉันไม่ให้
ครับ เออ
โอ้โหเข้าดีมากเลยฮะโอ้โหนี่ฮะ 2-3 ดอกนี้ดีนะฮะชัดเจนมาก
เอา
โอ้โหทุกหมัด
โอ้โหนะฮะอันนี้
ครับ
ดูครับดูไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นนะครับอันนี้
ครับ โอ้โห
น่าจะจบยกที่2หรือเปล่าฮะ
ยกที่สองโอ้โหนะฮะเข้าทุกเป้าเลยแต่ว่าแพ้
เข้าตัวมา เลือดสาดเลยจากดูภาพดู
คือไม่ใช่เขามีกติกาใหม่หรือเปล่ามองโกเลียไปชกเกาหลีแล้วเลือดเปิดเวทีเขาตัดคะแนนหรือเปล่า
อาจจะใช่ฮะ
เออใช่ไหม <laughs> ป่านนี้สายลมคงโทรหาแล้วบอกเออมองโกเลียไม่ต้องเสียใจพี่โดนโกงรุ่นพี่
นี่ฮะดูภาพนี่ฮะดูภาพนี่เลือดสาดอย่างนี้นะครับ
เออ
ตาปิดเลยเห็นไหมล่ะ
แต่ จริงๆก็ผมเห็นว่ารับเต็มๆนะฮะพิษณุนินกลัดบอกว่ารับไปเต็มๆหลายหมัดมากนะฮะ
ครับ โอ้โห
ฉะนั้นแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าสภาพนี้สภาพผู้แพ้กับผู้ชนะนี่ต่างกันราวฟ้ากับดินฮะ
ก็ดูหน้าตาดิ
ครับ
ไอการกีฬานะเรา
ครับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าทีนี้ว่ามันเยอะไปอ่ะ
ครับ มันโกงทุกอย่างโกงทุกช็อตฮะ
มัน เยอะไปจนตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเกาหลีใต้นั้นนะฮะเจ้าภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
โดนสังคมโลกเนี่ยนะสังคมกีฬาเนี่ยฮะยำ
ครับ
โอ้โห
เละทุกประเทศ
ไม่รู้จะ
จนตอนนี้ปิดเพจบล็อกของ
ของไทยเลยเหรอ
ไม่ให้เข้าไปแล้วฮะ
ไม่ให้เข้าไปในเพจเกาหลี
ไม่ให้เข้าไปไม่ให้เขาไปคอมเมนต์ไม่ให้เขาไปพูดอะไรไม่ส่งไม่ถึงตัวแล้วล่ะฮะ
โอ้ ไม่ถึงตัว
น่าจะปิด ทั้งหมดเลยดีกว่านะฮะ
ปิดทุกประตูแล้วห้ามเข้า
ครับ <laughs> ไม่ถ้าเกิดจะไม่ให้โกงนะผมว่าทางเอเชียนเกมกี่ประเทศที่เข้าไปร่วมนี่นะครับ
ฮะ
คือประท้วงเลยไม่ให้เกาหลีร่วมครั้งหน้าใช่ไหม
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้ไม่ใช่
ประท้วงเลย
มันไม่ได้
ผมว่าผมอยากให้จะอยากเนี่ยพอมีเกาหลีเป็นเจ้าภาพเนี่ยทำให้คนไทยรักกันขึ้น
อ้าว ครับ ครับ
มากขึ้นผมอยากให้จัดสักปีละ4 ครั้ง
เอาเขา4 ปีครั้ง
อันนี้ปีละ4 ครั้งเลยให้เกาหลีเป็นเจ้าภาพ3 ครั้งฮะ
มันจะได้รู้ไปเลย
อ๋อ โอ้คนไทยได้สามัคคีกัน
คนไทยสามัคคีกันขึ้นเลยพอเห็นต่างกันยังไงก็แล้วแต่พอเห็นเกาหลีโกงปุ๊บกอดคอชี้หน้าด่าละเกาหลีช่วยกันดีจังเลยนะ
โอ้โห อ่า นี่ก็ต้องขอบคุณเกาหลีนะแม่กระตุ้นให้เราสามัคคีกัน
ขอบคุณเขานี่ฮะขอบคุณเขา
มันก็ดีไปอย่างเนาะ
<laughs> สุดยอด
ทำให้คนเรามีความรักความสามัคคีเห็นอกเห็นใจกัน
ครับ
มันน่าจะมาทำการปรองดองประเทศเราเนาะ
เอาวะ ไปดูเรื่องข่าวเรื่องบ้านเมืองของพวกเราบ้างเป็นไง
ครับ
ดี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 
ว่ามันมีอะไรบ้างไม่รู้ว่าทีมงานช่องเนี่ยนะฮะมีเสนอนำเสนออะไรไปอันนี้นะฮะปีใหม่
ครับ ปีใหม่จะถึงแล้วเหรอเนี่ย
แล้วเหรอ
จะแก่อีกปี
ปี
โอ้
แล้ว
ใหม่
ย
2558หยุดยาวติดกัน5 วันเอ้าทำไมมีข่าวนี้เร็วจัง
ครับอ๋อเขาประชุมแล้ว
อ๋อหลังครม.เห็นชอ
คือประชุมแล้วมานานแล้ว
ครับ
บให้วันที่2 มกราคม
หยุดเพิ่มอีก1
ปี 58
วัน
เป็นวันหยุดเพิ่มอีก1วันนะครับ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาระบุว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบให้วันที่2มกราคมเนี่ยนะฮะ ปี2558เป็นวันหยุดปีใหม่เพิ่มนะฮะเพื่อกระตุ้นให้มีการเดินทางและการท่องเที่ยวโดยมีกำหนดวันหยุดเพิ่มนะครับ ดังกล่าวเนี่ยนะฮะส่งผลให้ช่วงปีใหม่2558เนี่ยนะครับเป็นวันหยุดที่ยาว
ครับ
5วัน
5 วัน
หยุด5วันเลยตั้งแต่31ถึงวันที่2เลยนะฮะ
เคยคันว่าจะเปิดวันที่ 2แล้ววันจันทร์แล้ววันอังคารวันพุธมันก็หยุดอีก
ครับ
ก็วันเดียวจะไปเปิดทำไมอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
31 ถึงวันที่4ฮะถึงวันที่4
วันที่
ใช่
มกราคมโอ
4วันที่ 4
ก็เลยหยุด
ฟังเสียงท่านหน่อยก็ดีไหม
วันที่2 อีกวันให้ติดกันไปเลยเป็น 5 วัน
ครับ
ฟังเสียงท่านพูดนะฮะอ๋อไม่มีเสียงนะฮะไม่เอา
อ๋อไม่มีเสียงนะอ๋อมีคลิปท่านประยุทธ์นะ
หยุด 5 วันแล้วชาวบ้านก็จะได้ไปเที่ยวเงินทองก็ไม่ต้องไปเที่ยวที่อื่นเที่ยวในประเทศเราเงินก็อยู่ในบ้านเรา
ฮะ เนอะ
เงินสะพัดเงินสะพัด
ใช่
ว่าไป
นะครับ
พี่น้องที่ขายข้าวขายของก็ได้ขายเด้าขายดีมั่งนะ
ว่า
อ่ะมาขายข้าว
ไปครอบครูมาแล้วพูดติดพูดขัด
ครูยังไม่ออกหรือเปล่า
ขายได้ขายดี
ครูยังไม่ออกหรือเปล่า ครูตามมาด้วย
เมื่อกี้เนี่ยครูบอกเฮ้ยมึงลอยดิ
อ่ะไปดูข่าวต่อไปเลยครับนี่เขาบอกร้านไก่ทอดเวียและบวยนะครับร้านไก่ทอดนะฮะโอ้นี่นะฮะ
อ้าวเป็นไง โดนงัดรอบ3แล้ว
โดนขโมยขึ้นรอบ3แล้ว
ในรอบเดือนนะไม่ได้รอบ
ในรอบเดือน
ไม่ได้รอบปี
ครับรอบเดือนที่3ครั้งเลย
เดี๋ยวเที่ยวนี้
จากไปขโมยไก่นี่ไก่เขาขายดีหมดเลยขโมยพัดลมไป
เหลือพัดลมอย่างเดียว ได้พัดลมตัวความจริงมันน่าจะถอดเอาไปทีละใบก็ได้เนาะ
แล้วจะ
จะได้มาได้หลายเที่ยวไง
ครับ
ทำมาหากินอะไรกันดีเนื้อข่าวเขาว่าไงฮะ
อ่ะเขาบอกว่าโจรยังจองเวรร้านไก่ทอดของเวียและบ๊วยนะครับไม่เลิกใช้เวลาช่วงเช้ามืดนะฮะดอดลักทรัพย์เป็นครั้งที่3 ทั้งที่ตำรวจสายตรวจตะเวนมาตรวจทุก30นาที
ฮะ เอาเถอะ
บ๊วยเชษฐวุฒิสงสัยมีอย่างอื่นนอกจากเหตุลักทรัพย์หรือไม่ ถ้ามีก็น่าจะส่งสัญญาณให้รู้จะได้เข้าใจใช้ไม้ตายติดกล้องวงจรปิดและดูแลทรัพย์สินแถมติดป้ายหน้าร้านแจ้งโจรว่าพัดลมหมดแล้วเหลือแต่น้ำมันไก่ทอด
น้ำมันก็ไม่เหลือฮะต่อไป
น้ำมันก็ไม่เหลือนะฮะ นี่เขาบอกกรณีคนร้ายจองเวรลักทรัพย์สินภายในร้านไก่ทอดเดชานะครับเลขที่
อืม ฮะ
30/15 ถนนประเสริฐมนูกิจนะครับแขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าวกรุงเทพนี่แหละครับซึ่งมีดาราชื่อดังนายสุภวัฒน์หรือเวียนะครับนี่นายเวียกับเชษฐวุฒิหรือนายบ๊วยนี่แหละครับ
ฮะฮะ ครับผม
อ่ะเป็นหุ้นส่วนกันนะครับ
ฮะ
ก็มา2ครั้งแล้วครั้งแรกเมื่อวันที่24กันยายนนะครับ
ฮะ
นี่ได้ขโมยถังแก๊สขนาด15กิโลกรัมไป
โอ้โหถังแก๊ส
6 ถังเลยนะครับ
ไม่เหลือครับ
โอ้โหอุปกรณ์เครื่องครัวมูลค่ากว่า 100,000 บาท
อืม
ครั้งที่2เมื่อวันที่26กันยายนได้รักทรัพย์สินอาทิเช่นถังแก๊ส
นะ
ขนาด 15 กิโลกรัมอีก3ถัง
เอาอีก
โอ้โหสุดยอดมาก
เอาอีกยังไม่พอ
นะครับและนมสดนะครับนมข้นหวานอย่างละ1ลัง
ไม่
โอ้
หม้อต้มสแตนเลส2ใบพัดพัดลม3ตัวมูลค่ากว่า 40,000 บาทนะครับ
เอาหมดแล้วครับไม่เลือก
โอ้โหล่าสุดโจรยัง <laughs> จองล้างจองผลาญบุกลักทรัพย์เป็นครั้งที่3โดยทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปมีเพียงพัดลมตั้งพื้นขนาด18 นิ้ว1ตัวนะครับ
18 นิ้วคอหักด้วยนะฮะเอาไปด้วย
โอ้โห
พัดลมคอหักด้วยนะฮะผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าก่อนปิดร้านบ๊วยนะครับเขาก็เขียนป้ายติดที่หน้าร้านว่าเหลือแต่น้ำมันทอดไก่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
พัดลมไม่เหลือแล้วอย่ามาเอาอะไรอีกเลย
ครับ
นะฮะ
ขอร้อง
ขอร้อง ก่อนกล่าวติดตลกว่าทำถึงขนาดนี้แล้วโจรคงจะไม่กล้าแล้วล่ะครับ
เออ
โอ้โห
โอ้น่าเห็นใจนะครับการมาหากินทุกวันนี้นะฮะ
อะไรจะไม่กล้าแค่พัดลมกางเกงในมันยังรักอ่ะ
ครับ
อ๋อนั่นมันโรคจิตพี่ยอดคนละเรื่องกันละ
ก็มันมามันก็ต้องเอาได้จนอย่างหนึ่งนะไม่ได้อย่างก็ต้องเอาอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
จริงๆนะร้านค้าแถวบ้าน
ครับ
เราเองแถวฝั่งธนเองแถวพุทธมณฑลสายสี่เนี่ยนะฮะ
เนาะ
ก็มีร้านพี่โย่งตลกพี่โย่งพิจิตรด้วยกันนี่แหละมีเหมือนกัน
มีตลกท่านหนึ่งนะฮะตลกพี่โยงพิจิตรเนี่ยนะฮะแกก็ไปเปิดร้านขายข้าวแกงขายอาหารตามสั่ง
ครับ อาหารตามสั่ง ติดถนน
ติดถนนนี่แหละแกก็ทำรั้วรอบขอบชิดอย่างดีปรากฏว่านะฮะ
ครับ ก็ตอนดึก
ตอนดึกๆถังแก๊สหาย 2-3 รอบก็ปิดร้านอย่างนี้แหละฮะ
ๆทางแค่ ครับ
กูหมดแล้ว
<laughs>
พักกันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ
ครับผม
โอเคครับ